ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเกาะหน้าจอรอหาได้เลยนะคะกับ MONO29 เพราะว่าผู้เข้าแข่งขันเนี่ยจะพกความสนุกกันมาในรายการ Hollywood Game Night Thailand ค่ะ เตรียมรับมือความสนุกจากเกมดังที่บ้านพี่วิลลี่นายฝรั่งหลังใหญ่ในรายการ Hollywood Game Night Thailand ซึ่งล่าสุดค่ะจับ สอง ทีม เริ่มด้วยทีมนางร้ายสาวสวยมากฝีมือ มาปะทะกับเหล่าตัวพ่อคอนเทนต์ ซึ่งบอกเลยค่ะว่างานนี้มีการโกยคะแนนในเกมด่านต่างๆด้วยค่ะ
สามหนุ่มสามมุมที่เราก็รู้กันอยู่แล้ว
จริงๆก็ดูแบบทำเป็นเก่ง เอาถึงเวลาก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น
นานนาน
อยากให้ได้ดูจริงๆว่าพวกเราเนี่ยมีไหวพริบดีมาก ขนาดหูไม่ได้ยินนะคะ
หูไม่ค่อยดีนะ
ยังตอบได้อะมีไหวพริบขนาดไหน
นาน
Hollywood Game Night นะคะ มันสุดๆค่ะ
ใช่ค่ะ ใครที่เคยดูอยู่ที่บ้านนะคะ แต่ละเทปที่ผ่านมาว่าสนุกแล้วนะคะ บอกเลยว่าไม่เคยเห็นเทปไหนสนุกเท่าเทปนี้มาก่อน
จริงหัวเราะน้ำตาไหลอะ
ต้องพบกันให้ได้นะคะ ทางช่อง MONO29 ค่ะ
มารอดูนะคะว่าใครเก่งจริงไม่จ้อจี้นะคะในรายการ Hollywood Game Night Thailand คืนวันพรุ่งนี้ อาทิตย์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนเวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง MONO29 ค่ะ